ครับกลับมาคว้าดาวเก้าอีกร้านทางช่องAHi Channel กลักกลักกลัก <laughs> วันนี้มาสายนิดหนึ่งนะต้องขออภัยนะครับ อ่าเพราะว่าเกิดขัดข้องทางเทคนิค <laughs> คือคอมมันแฮงด้วย <laughs> นะครับแล้วก็มาโหลดช้าอีกต่างหากด้วยนะเน็ตช้าครับ อ่า ก็ขออภัยด้วยที่มาช้านะแต่ยังไงก็พยายามมานะแต่ของเรานี่มันรอบบ่ายๆอยู่แล้วล่ะแต่ว่าท่านใดที่ต้องการที่จะไปรอบเช้าอะไรเช้าต่างๆนะนะเรียนรู้ไว้เอาตรงนั้นไปก็มีปัญหาครับ True Compact ง่ายๆได้ตังค์นี่แน่นอนชัดเจนนะAHi Channel ก็เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยบอกกล่าวท่านได้รับรู้ว่าเราจะดูดวงอย่างเราของอะไรพลิกชีวิตเพื่อเป็นมหาเศรษฐีได้ดูดวงของเราอย่างไงเพื่อให้พลิกชีวิตของเรามีกินมีใช้มีอยู่แบบสะดวกสบายอ่ะนะง่ายๆก็คือมีเงินมีทองใช้ตลอดเราจะดูดวงยังไงให้เป็นอย่างนั้นดูดวงยังไงให้เข้าใจดวงดูดวงยังไงให้ดวงเข้าใจเราและดวงจะผลักดันเราไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จเองโดยปล่อยให้ดวงเป็นดวงเป็นตัวทำงานนะแต่เราต้องเข้าใจเขาก่อนนะ เข้าใจเขาก่อนเข้าใจวิธีเขาก่อนตรงนั้นคือหลักการของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคเป็นยโลกธาตุก็จะมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ตรงนี้ นะแล้วก็จะมาอัปเดตในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมที่มีอิทธิพลต่อตัวเลขของทุกวันนะเราก็รายวันเลยทุกวันเลยนะมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้เป็นประจำอัปเดตความรวยให้ท่านเป็นประจำทุกวันติดตามได้ในช่องAHi Channel คือลัก <laughs> ท่านที่ใดที่เข้ามาก็ผมก็พูดไปสไตล์นี้นะก็ฟังไปสบายใจ <laughs> ใครที่เชื่อศรัทธาเชื่อศรัทธาในแนวทางนะไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอแล้วก็คิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงเข้ามาสู่ระบบนี้ได้แล้วกฎสามสิบวิจะเป็นตัวผลักดันท่านไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จเองปล่อยวางให้ได้ <laughs> นะครับตามนั้นนะอ้าวนี่ก็คือบอกกล่าวจะรับรู้นะครับตามนั้นใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคนที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไปให้ด้วยนะครับฝากความรวยไว้คนอื่นด้วยก็จะดียิ่งนะครับอ้าวตามนั้นนะครับแม่เมื่อวานนี้ก็ ไปที่ลาวนะเมื่อวานนี้ผมแม่เสียดายลาวมากผมไปเน้นตัวสามแปดนะเน้นเป็นตัววรโคตรนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมุมดาวเมื่อวานของลาวนี่ใครเรียนไปแล้วนี่ชัดเจนเลยมุม ที จี ซี เจ็ดตัวเดียวครับผมแล้วก็ เค เอ็น สามกับแปด อาร์ เอส สามกับแปดเหมือนอยู่ที่สามกับแปดมีแค่เจ็ด สามกับเจ็ด แปดแค่นี้เองนะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆถ้าท่านฟังใน Executive Channel ผมว่าผมวิเคราะห์แบบได้ลึกซึ้งมากๆเลยนะลาวเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะ สุดยอดมากเลยท่านท่านท่านใดที่เข้าไปฟังนี่นะถือว่าสุดยอดใน Executive Channel นี่นะมันก็มีอยู่วิธีการที่ท่านจะเข้าไปฟังก็คือหนึ่งสมัครเป็นสมาชิกโดยตรงนะอันที่สองคือสมัครเรียนนะสมัครเรียนคอร์สใหญ่นะ อันที่สามก็คือ ท่านสั่งซื้อโทรศัพท์อัจฉริยะ มีระบบจิ้มกดได้ตังค์นะแล้วก็อันที่สี่คือท่านสมัครคอร์สพิเศษอบรมแบบติวเข้มในเดือนมกราคมสิบท่านนะอันนี้ท่านจะได้เข้าใน Executive อ่าอ่า Channel โดยตรงเลยส่วนเฉพาะท่านใดที่สมัครติวเข้มนะ ของเดือนมกรานะปลายปลายเดือนมกราเนี่ยติวเข้มรับสิบท่านอันเนี้ยท่านได้ทุกอย่างเลยนะได้ทุกอย่างได้อะไรเลยแล้วก็จะได้โทรศัพท์ iPhone นะ iPhone ฟรีนะคนละหนึ่งเครื่องแน่นอนชัดเจนถ้าสมัครนะอันนี้ได้ฟรีเลยนะครับได้ฟรีเลยสมัคร iPhone นะให้ iPhone เลยนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max เลยไหม <laughs> ประมาณนั้นถ้าไม่สิบห้า Pro Max ก็สิบสี่ Pro Max โดยประมาณนั้นนะครับอ่านให้ฟรีเลยนะครับเนี่ยท่านสมัครอ่าติวเข้มนะต้องติวเข้มเนี่ยถ้าคือติวเข้มเนี่ยท่านได้ทุกอย่างเลยนะถ้าติวเข้มเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะครับตามนั้นท่านได้จะเข้าไปในช่อง Executive อ่า Channel นะครับไม่ใช่ Executive Talk นะส่วน Executive Talk ก็เป็นสมาชิกนะแต่ต่อไปเนี่ยสมาชิกเลยก็ตามที่ท่านเป็นสมาชิกตรงนั้นผมจะให้สิทธิ์ท่านมาที่อ่า Executive อ่า Channel ที่เดียวนะที่เดียวเลยนะตามนี้เลยนะครับเอา เราแจ้งไปแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยที่ที่ที่วันที่ยี่สิบสามวันเสาร์นะวันที่ยี่สิบสามวันเสาร์นะครับเนี่ยวันเสาร์วันที่ยี่สิบสามเนี่ยอ่าที่งานอบรมสัมมนาคัมภีร์รวยนะอันนี้ท่านต้องไปแน่ๆแหละที่จริงแล้วตรงเนี้ยถ้าท่านไปตรงนี้นะท่านไปอบรมตรงนี้นะครับตรงตรงตรงเนี้ยที่อบรมตรงอ่าวันที่อ่ายี่สิบสามเนี่ย ถ้าไปอบรมตรงเนี้ยผมว่าท่านคุ้มมากๆนะ เพราะว่าท่านจะได้สิทธิ์เข้าไปในช่อง Executive Channel โดยตรงเลย นะอันนี้คือคุ้มมากๆที่ท่านไปนะเพราะทุกคนที่ไปนะมันสลับไปสลับมาอยู่นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับฝ่ายเทคนิคคือ <coughs> นะฝ่ายเทคนิคมันช้ามันมันอะไรมันสลับไปสลับมาอยู่นิดหนึ่งมันก็เลยงงอยู่นิดหนึ่งนะครับอันนี้คือมันขึ้นมาสามหลักสูตรแปดชุดวิชาแล้วคือสมัครเรียนอันนี้ถ้าสมัครเรียนคอร์สใหญ่เนี่ยท่านก็ได้เข้าไปช่อง Executive อ่า Channel นะอ่า Executive Channel ส่วนท่านใดที่จะไปอบรมวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะอบรมวันที่ยี่สิบสามเนี่ยอันเนี้ย ผมถือว่า ท่านน่ะคุ้มมากๆเพราะท่านจะได้เข้าไปในช่อง Executive Channel นะ อันนะอันนี้คือให้สิทธิ์เลยพอผ่านการอบรมมาเสร็จสับเรียบร้อยอ่าท่านเอาอีเมลให้ผมเตรียมอีเมลท่านไปด้วยนะอีเมลผมปุ๊บท่านก็จะได้เข้าโดยอัตโนมัติอันนี้สุดยอดคุ้มมากๆการเข้าไปในช่อง Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะงานอบรมครั้งนี้นะถ้าท่านไม่ไปอบรมในครั้งวันที่ยี่สิบสามนี่นะท่านจะเข้าไปในช่อง Executive Channel เนี่ยหนึ่งท่านต้องสมัครเป็นสมาชิก นะอันที่สองท่านก็ต้องสมัครเรียนใช่ไหมคอร์สใหญ่เลยนะคอร์สใหญ่เลยแล้วก็อันที่สามท่านต้องอ่าซื้อโทรศัพท์อัจฉริยะจิ้มกดนะได้ตังค์นะไม่ว่าจะเป็น Android ก็ตาม iPhone ก็ตามได้หมดอันนี้คือวิธีการที่จะเข้าไปในช่อง Executive Channel แล้วก็อันที่สี่คือสมัครแบบติวเข้มสุดๆนะวันเดือนมกราคมนะอันนี้สิบท่านอันนี้คือจะได้เข้าไปในช่อง Executive Channel อันนี้คือหลักการนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่สมัครไปอบรมวันที่อ่าเดือนมกราคมนะมกราปลายเดือนหรือมกกุมภามกรากุมภานี่แหละปลายเดือนเราไม่ไปเราไม่ไปปีใหม่นะเพราะคนมันเยอะใช่ไหมล่ะอ่านั่นแหละท่านสมัครตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะท่านจะได้ทุกอย่างแล้วก็จะได้ iPhone ด้วยแถม iPhone ให้ท่านฟรีเลยนะสมัครติวเข้มนะสิบท่านสิบเครื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับวันที่ยี่สิบสามนี่คือว่าผมว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานเปิดโอกาสให้ท่านได้หยิบเงินล้านนะนะเปิดโอกาสเลยนะเพราะว่าท่านจะได้ทุกอย่างนะหนึ่งได้เข้าช่อง Executive Channel แล้วก็ได้เข้าไปในกลุ่ม Executive Channel ด้วยโอ้ถือว่าสุดยอดคุ้มนะได้หนังสือด้วยนะโอ้มันคุ้มนะครับคุ้มจริงๆนะคุ้มจริงๆเลยงานนี้ท่านต้องไปวันนี้ขอยืนยันนะท่านใดที่จองไว้แล้วท่านใดที่โทรไป จองไว้อะไรจะวันนี้ขอให้ยืนยันหน่อยนะครับขอให้ยืนยันหน่อยนะครับเพราะจะได้จัดที่นั่งให้ครบตำแหน่งอยู่หน่อยไม่ได้จะได้ไม่ขลุกขลักในวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับก็แจ้งไปนิดนึงนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับอ้าว วันนี้ก็แจ้ง <laughs> ท่านได้รับทราบประมาณนี้นะวันนี้ผมทำมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยผมจะขึ้นได้นี่โอ้ยคอคอแห้งไปแล้วท่านเห็น ที่หนึ่งคลิปที่มันขึ้นมานี่นะ เพราะความเราของเราทำให้มันดีทำให้มันชัดจะดูว่าผมอัดคลิปไปกี่ครั้งถึงจะได้นะวันนี้ผมอัดไปทั้งหมดหกครั้งนะครับเหมือนกับถ่ายเลยเหมือนกับ take แล้ว take อีก take แล้ว take อีกอ่ะหกครั้งเนี่ยถึงจะได้ครั้งที่หกเนี่ยถึงจะสำเร็จเห็นไหมมันไม่ได้ธรรมดานะเวลาเราจะทำอะไรนี่มันก็จะมีของมันนะครับ <laughs> มี มีของมันอยู่ตลอดเวลาแหละว่ามันก็เนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นนะเมื่อวานก็โอเคก็เสียดายอยู่แต่ว่าเมื่อวานนะท่านในสายรูดไม่มีปัญหานะสามกับแปดมันเหมือนกันอยู่แล้วระหว่าง เค เอ็น กับ อาร์ เอส นะคือตำแหน่งดาวตรงเนี้ยผมถือว่าสุดยอดนะในวิชาชุด True Compact เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะ สุดยอดมากๆนะ True Compact เมื่อวานนี้มาตรงมาเป๊ะมาแบบอือหือสุดยอดอะนะสุดยอดจริงๆเมื่อวานนี้ถือว่า ได้ครบจบขบวนความเลยนะเมื่อวานเนี่ยถือว่าเต็มอะครับนะ True Compact ง่ายๆได้ตังค์แน่นอนชัดเจนนะวันที่ยี่สิบสามเราไปเปิดเราไปเรียนรู้กันตรงนี้นะครับ True Compact ง่ายๆได้ตังค์เอ้า กลับมาวันนี้ก่อนนะเมื่อวานนะก็ลาวนี่โอ้โหสุดยอดมากๆท่านใดที่ไปฟังใน Executive Channel นี่ผมถือว่าสุดยอดนะวิเคราะห์ได้แบบคือมุมที่จริงๆนะผมก็บอกท่านเลยมุม ที จี ซี อ่ะนะ ที จี ซี อ่ะเป็นมุมที่แบบท่านหาได้ปุ๊บมันมามีเจ็ดตัวเดียวด้วยเมื่อวานลาวอ่ะเจ็ดตัวเดียวเลยก็ไปยิงกับ อาร์ เอส นะยิงกับ อาร์ เอส ยิง เค เอ็น มันสามกับแปดอยู่แล้วยังมันก็เจ็ดสาม เจ็ดแปดเท่านั้นเองนะเมื่อวานโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะสุดยอดมากๆเลยนะเมื่อวานนี่โอ้โหสาย จิ้มกดเราก็ผมบอกว่าไปที่ลาวต่อแล้วกันนะมันยังไงเราฮานอยเราเหนื่อยจากฮานอยมาเที่ยวเหนื่อยฮานอยมาใช่ไหมไปพักที่ลาวเลยเมื่อวานเนี่ยเอาสายจิ้มกดเราไปลุยลุยที่ลาวเลยโอ้โห แตกที่ลาวโป๊ะเชะเลยนะครับสายจิ้มกด <laughs> แต่ว่ามันก็ธรรมดาแต่มันรอบ <laughs> รอบลาวนี่มันรอบเหนื่อยแล้วไงหมดแรงแล้วหมดแรงกินแล้วก็เลยกินได้น้อยหน่อย <laughs> นะกินได้น้อยหน่อยเอ้ากลับมาดูวันนี้ครับวันนี้นะเอาเดี๋ยวผมเอาใบขาวขึ้นให้ท่านก่อนนะเพราะว่าวันนี้มาช้ามากๆนะผมก็เนี่ยเอาใบขาวท่านก่อนนะครับท่านจะได้เอาใบขาวไปนะครับใบขาวไปในใบขาวก็จะมีสายหวานอยู่แล้วเนี่ยสายหวานอยู่แล้วครับเนี่ยมีสายคือมันเหมือนกันนั่นแหละกับใบนี้ นะใบนี้ก็เหมือนกันใบหวานเนี่ยสายหวานก็จะเหมือนกันวันพฤหัสนะอย่าลืมนะครับคราวที่แล้วเนี่ย <laughs> ครูครูเล่นงานคราวที่แล้วเนี่ยตามไปเจ็ดสองมาเต็มเต็มเลยนะคราวที่แล้วเนี่ยเจ็ดสองรอบนี้จะมาเจ็ดห้าไหมล่ะ <laughs> นะก็ว่าไปตามนี้นะอ้าวเดี๋ยวผมขึ้นใบใหญ่ท่านเลยนะทีเดียวเลยนะพอสายหวานท่านได้แล้วผมขึ้นใบใหญ่เลยทีเดียวเลยนะจะได้ไปทีเดียวเลยครับอ้าวมาตรงนี้ ก็วิเคราะห์เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับตัว เค เอ็น ก็คือเจ็ดกับสองอยู่แล้วนะ วันพฤหัสมันชอบอะไรที่แปลกๆนะบางทีก็คือถ้าเราจัดตามนี้ก็มีเจ็ดห้านะครับ นะมีเจ็ดห้านะครับตามนี้เลยเจ็ดห้าไม่มีอะไรแล้วครับนะเจ็ดห้าสองห้าก็คืออยู่เน้นอยู่แค่นี้ครับเจ็ดห้าสองห้าจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะเจ็ดห้าสองห้าทีนี้ถ้าท่านเจ็ดห้าสองห้าใช่ไหมท่านเอาอะไรมายิงก็สี่ที่เพราะสี่เป็น เอ อาร์ ตัวเดียวด้วย เอ อาร์ ตัวเดียวด้วยเมื่อวานสี่ไม่มานะสี่เป็น เอ อาร์ เหมือนกันนะทั้งรอบ ทุ่มทั้งรอบสองทุ่มหกโมงแล้วก็รอบสองทุ่มเนี่ย เอ อาร์ ไม่ทำงานวันนี้สี่จะทำงานไหมล่ะ เอ อาร์ ถ้าสี่ทำงานก็ไม่มีอะไรครับสี่เจ็ดห้า สี่สองห้าเลยครับเต็มเต็มนะจะเต็มเลยเนี่ยครับจะเต็มเลยนะจะเต็มเลยจริงๆแล้วตรงนี้ผมก็วางสี่ตัวถ้าปกติแล้วตรงนี้จะไม่ได้วางสี่ตัวนะจะวางเจ็ดถ้าถ้าตามก็คือเจ็ดกับสองวันนี้มัน merge อยู่ที่สองนะตัว merge merge อยู่ที่สองนะครับ merge อยู่ที่สองนะเพราะนั้นผมวางให้ท่านตรงนี้อันนี้จัดตามระบบเลยสองห้าเจ็ดศูนย์ สองศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยก็คือนี่จัดจัดตามระบบเป๊ะเลยนะแต่ว่าเราก็ไปเต็งที่ห้าเห็นไหมเพราะเนื่องจากว่าตัว อาร์ เอส ท่านรู้อยู่แล้วว่าเน้นตัวไหนใช่ไหมท่านไปเรียนวันที่ยี่สิบสามท่านรู้เลยว่า อาร์ เอส เน้นตัวไหนใช่ไหมอย่างเมื่อวานนี้มันมาทั้งสามทั้งแปดมาเลยนะแปดหนึ่งก็ได้ตังค์สามศูนย์ก็ได้ตังค์นะมันมาครบอะครับอ่าเมื่อมาครบมาครบเมื่อวานนี้ถือว่ามาครบ เอ อาร์ ก็ทำงานนะสี่หนึ่งอ่ะรอบสี่หนึ่งนะครับมาอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะเอาตามนี้นะครับอันนี้ก็จัดไปตามนี้ถ้าก็ค่อยๆวิเคราะห์ไปนะตรงนี้ค่อยๆวิเคราะห์มองไปมองให้มันรอบมองให้ลึกอ่ะมองให้จุดเขียนออกมา แล้วท่านก็จะได้วิเคราะห์ได้ท่านจะจับได้แม่นด้วยนะเขียนออกมาท่านจะจับได้แม่นด้วยอ้าว Relate of Ascendant เมื่อวานนั้นก็มีคนได้อยู่ สี่หนึ่งนะเต็มๆเลยนะ <laughs> วันนี้ Relate of Ascendant สี่หนึ่งเลยเต็มๆเลย <laughs> อ่าก็ประมาณนี้มันไม่มีเลขอะไรมีหนึ่ง สอง สาม สี่เอง นะหนึ่ง สอง สาม สี่เองก็สี่เป็น เอ อาร์ อยู่แล้วถูกไหมล่ะสี่เป็น เอ อาร์ อยู่แล้วมันจะมาคู่กับอะไรท่านก็ยิงวางไปตรงนั้นก็ก็เอ่อ แอล โอ ดี ก็ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดอยู่แล้วเนี่ยนะ แอล โอ ดี ก็ศูนย์เจ็ดแปดนะศูนย์เจ็ดแปดก็ไม่มีอะไรก็ก็คือมีถ้าตามนั้นเลยถ้าเจ็ดห้าที่ว่าที่วางเราวางไว้เจ็ดห้าแต่ว่ามัน merge อยู่ที่สองนะตัว merge มัน merge อยู่ที่สองครับถ้าเกิดว่าตัว merge มัน merge อยู่ที่สองลักษณะเงี้ยถ้าก็ไม่มีอะไรก็สองห้าใช่ไหมล่ะก็สองห้าอยู่แค่นั้นก็สี่สองห้า นะถ้าสี่สองห้าปุ๊บ แอล โอ ดี มันหายไปไหนท่านก็ยิงผลักลงล่างไปหรือท่านจะเอาแปดอ่าเจ็ดเจ็ดสองห้า แปดสองห้า ศูนย์สองห้าอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะอันนี้คือลักษณะผมก็วิเคราะห์ให้ท่านได้รับทราบตรงนี้นะแต่ว่าสายตรงเจาะสายเจาะเนี่ยผมจะเอาไปไว้ในช่อง Executive อ่า Channel นะเพราะว่าใครอยากจะเจาะลึกซึ้งแบบนั้นก็เข้าไปในช่อง Executive Channel เลยนะครับตามนั้นเลยนะผมจะเข้าไปตรงนั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็สบายสบายเอ้า แต่ว่าแต่ว่าดวงท่านอ่ะบางทีต้องมาเช็คดวงอีกนิดหนึ่งนะขอพูดเรื่องดวงนิดหนึ่งนะครับเนี่ยผูกดวงเนี่ยถ้าท่านดวงเป็นผู้มีเกณฑ์ชะตาแบบที่จะถูกสองตัวสามตัวสี่ตัวอะไรแล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะอ่ามันครั้งแรกเนี่ยผมให้ดูเรือนใช่ไหมอันแรกคือดูเรือนชะตานะอ่ามีทั้งหมดหกเรือนอันนั้นดูไปแล้วท่านไปย้อนดูคลิปได้แต่ว่าอันเนี้ยเรามาดูดาวกับราศีดูสองอย่างประกอบกันนะดูราศีกับดาวเห็นไหมดูราศีกับดาวคราวก่อนไม่รู้ผมพูดไปแล้วผมเริ่มต้นวันนี้เลยแล้วกันนะอ่าหรือว่าวันครูไงไหว้ครูไหมวันนี้ <laughs> ไหว้ครูเหรอ <laughs> นะ อ่าไหว้ครูผมก็จะสะสมไว้นะเป็นทุนการศึกษานะครับใครที่ไหว้ครูเข้ามาอะไรมากมาผมจะสะสมไว้แล้วก็อ่าผมจะอ่าอ่าพอนั่นมาแล้วประมาณหนึ่งแล้วเราก็จะไปมอบทุนการศึกษานะครับอันนี้ถือว่าเป็นการให้โอกาสนะท่านไหว้ครูมาผมจะให้โอกาสตรงนี้ไปนะครับตามนั้นไป <coughs> นะเอา ตรงเนี้ยดูราศีกับดาวเห็นไหม ดูราศีกับดาวทีนี้หลักการดูราศีเนี่ยท่านดูตามลักษณะของราศีเลยแต่ซื้อดูตามสัญลักษณ์ครับนะดูตามสัญลักษณ์ของราศีเลยทีนี้ถ้าดูตามสัญลักษณ์ของราศีท่านก็จะเห็นตรงเนี้ยถ้าราศีที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของความเป็นคนใช่ไหมเนี่ยคือคนเนี่ยครับเนี่ย คนคู่ราศีเมถุนใช่ไหมแล้วก็ผู้หญิงสาวก็คือราศีกันคนถือ ตาช่างก็คือ ราศีตุลคนถือคันธนูก็คือราศีธนูคนแบกหม้อน้ำก็คือราศีกุมไหมเนี่ยคือสัญลักษณ์แบบนี้คือราศีเป็นเขาเรียกว่าเป็นราศีของคนเขาเรียกคนมีสัญลักษณ์ความเป็นคนคนมาจากคำว่านระนระแปลว่ามนุษย์นระแปลว่าคนนระแปลว่าเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่านี่คือเป็นนระราศี อันนี้ดูราศีก่อนนะท่านอยู่ในราศีไหมอยู่ในห้าราศีนี้หรือเปล่านระราศีมีเยอะสุดนะมีห้าราศีนะเพราะนั้นท่านดูอยู่ท่านดูในนระราศีไหมล่ะอย่างเมื่อวานทำไมลาวมันมาเบิ้ลเจ็ดเพราะเจ็ดมันอยู่ในราศีอ่ามันอยู่ในราศีนระของเขานระของเขาแล้วก็ดวงนวางก็ได้อยู่ที่ราศีกุมด้วยและเจ็ดมันก็ทับอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในลักษณะของราศีทั้งห้าคือราศีที่เป็นรูปคนนะจำไม่ง่ายราศีที่เป็นรูปคนน่ะ ท่านให้ดูดาวก็คือดูห้าดูเจ็ดดูหนึ่ง ดูดาวพฤหัสดูดาวเสาร์ดูดาวหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยสามตัวเนี่ยดาวสามตัวเนี่ยครับ ดาวสามตัวนี้ถือว่าเป็นดาวหลักของท่านเลยนะคนที่ราศีเมถุนคนที่ราศีกันคนราศีตุลคนราศีธนูแล้วก็คนราศีกุมเนี่ยห้าราศีเนี่ย ดูดาวสามดวงนี่คือห้า เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยถ้ามันมาทับลักท่านอยู่อย่างนี้ทับลักทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนราศีอ่ากันราศีตุลแล้วก็ราศีธนูราศีกุมเนี่ยทั้งห้าทั้งเจ็ดแหละตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ถ้ามาสามตัวนี้ถือว่าโอ้เป็นดวงเทพกำเนิดเลยนะก็เรียกเป็นดวงเทพกำเนิดเลยเนี่ยก็เรียกว่าถ้ามาสามดวงในดวงเทพกำเนิดมาดวงใดดวงหนึ่งก็ได้ห้าก็ได้หนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้นะทับลักท่านอยู่เนี่ย หรือ ท่านอยู่ตรงนี้แล้วห้ามาอยู่ตรงเนี้ยห้ามาอยู่ตรงเนี้ยห้ามาอยู่ตรงนี้ห้ามาอยู่ตรงนี้อันนั้นก็ถือว่าเข้าเกณฑ์แต่ว่ามันเกณฑ์นอกเกณฑ์ในจริงๆคือท่านต้องเป็นคนราศีตามที่ว่านะแล้วก็ดูดาวห้าเจ็ดหนึ่งถ้ามาอยู่อย่างนี้ในพื้นดวงท่านคือห้าเจ็ดหนึ่งทับลักกับพูดง่ายๆนะในห้าราศีนี้นะราศีเมถุนราศีกันราศีตุลราศีธนูแล้วก็ราศีกุมห้าราศีเนี้ยมีดาวมีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยมาทับลักท่านอยู่ดาวใดดาวหนึ่งก็ได้นะถ้ามาสามดวงถือเป็นดาวเทพกำเนิดนะก็เรียกเทพกำเนิดแต่ถ้าดาวใดดวงหนึ่งก็ถือว่าเข้าเกณฑ์อย่างนี้ก็เรียกว่าดวงเข้าเกณฑ์มหาเศรษฐีถ้าไปสอดคล้องกับคราวที่แล้วที่ผมบอกท่านไปแล้วว่าเรือนน่ะนะถ้าบังเอิญว่า ถ้าเป็นคนราศีอ่าอ่าราศีธนูใช่ไหมห้ามันก็เป็นเรือนที่หนึ่งอ่ะใช่ไหมล่ะพอห้าเป็นเรือนที่หนึ่งปุ๊บห้ามาทับลักราศีเมราศีธนูอันเนี้ยคือเรือนหนึ่งเข้าเรือนหนึ่งใช่ไหมล่ะหรือว่าห้าไปเล็งราศีเกิดท่านไปอยู่ราศีเมถุนอันนี้ห้าเล็งใช่ไหมอ่าห้าเล็งแต่ว่าไปอยู่ในเรือนเมถุนเมถุนก็คือเป็นนาระของอ่าของดาวพฤหัสด้วยก็ถือว่าอันนี้คือเข้าเกณฑ์ใช่ไหมแล้วเรียกเข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์สองเกณฑ์ถือว่าสุดยอดมากๆใช่ไหมอันนี้ก็เรียกดูราศีและดูดาวอันนี้ราศีที่เป็นรูปคนก่อนนะอันเนี้ยมันต้องมาทับลักดูในดวงเดิมท่านด้วยและก็ดูจรเหมือนกันถ้าจรเมื่อไหร่ถ้าเป็นคนราศีอะไรธนูไหมห้ามาทับลักท่านนะห้าเจ็ดมาทับลักท่านหนึ่งมาทับลักท่านอันนี้ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆสุดยอดราศีเมถุนราศีอ่ากันราศีตุลราศีกุมก็เหมือนกันถ้ามีห้าหนึ่งเจ็ดมาทับลักในดวงจรนะถือว่ามากๆตอนเนี้ยเจ็ดมันทับลักอยู่ในราศีกุมไอ้เจ็ดมันโคจรอยู่ในราศีกุมท่านใดที่อยู่ราศีกุมนั้นถือว่าเป็นดวงเฮงสุดๆใช่ไหมล่ะเพราะเข้าเกณฑ์นะเลขเจ็ดจะให้เลขให้โชคให้ลาภท่านแน่นอนถ้าท่านรังเกียจเลขเจ็ดปุ๊บเลขเจ็ดจะไม่เกิดอ่าเลขเจ็ดจะไม่มีพลังกับท่านเพราะฉะนั้นต้องท่านต้องปรับโปรแกรมไงปรับโปรแกรมในสมองท่านใหม่ว่าท่านต้องเข้าใจในเรื่องของดาวใหม่ดาวสามดาวแปดดาวเจ็ดเนี่ยนะซึ่งถือว่าท่านไปรับโปรแกรมที่ผิดๆมาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะฝังพอท่านเห็นเสาทับลักในราศีกุมโอ้โหท่านแตกสลายกฎสามชีวิตแตกสลายปุ๊บเลขเจ็ดจะไม่มีพลังอำนาจให้กับท่านเลยเพราะท่านไปดูถูกเขาการดูถูกคนอื่นก็เหมือนกันเขาก็จะไม่ให้เกียรติท่านไง เหมือนกันนะดวงดาวมีชีวิตมีวิญญาณมีการรับรู้ถ้าไปให้ท่านไม่ให้เกียรติดาวเจ็ดปุ๊บเจ็ดมาทับลักท่านรังเกียจเขาโอ้ยตรงนี้ไปทำพิธีขับไปทำพิธีไล่ไปทำพิธีอะไรแล้วแต่เนี่ยถือว่าเจ็ดเขาก็ถือว่าพลังจักรวาลจะรับรู้ว่าท่านไม่รับเขาท่านไม่รับเขาพอท่านไม่รับเขาพลังที่จะให้คุณท่านคือไม่มีเลยเสานี่คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงยั่งยืนนะนะความมั่นคงยั่งยืนยืนยาวนานนะเราเสาเลขเจ็ดนะเพราะฉะนั้นด้านดีของเขาเพราะฉะนั้นท่านท่านไม่รับเลยท่านไม่รับสักด้านเลยมันก็หายไปนี่คือเคล็ดลับของโหราศาสตร์ตำรับพิเศษสงครามสูตรจโรโชคปิยโลกธาตุอยากมาบอกท่านในเรื่องของราศีนะอันนี้จำไว้เลยนะครับอ้าวตามนั้นว่าตามนี้นะครับก็พูดกันไปตามนี้เลย <laughs> นะครับอ้าวก็ย้อนกลับมาเรื่องงานสัมมนาเราวันที่ยี่สิบสามนะครับก็ลงทะเบียนก็แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับพอลงทะเบียนเสร็จเราก็เริ่มเข้าสู่วิชาการลงทะเบียนเสร็จรับกาแฟ อ่ารับอาหารว่างนะเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยเราก็เข้าสู่โหมด แห่งการเรียนรู้กันเลยนะโหมดแห่งการเรียนรู้กันเลยก็คืออ่าเข้าสู่วิชาการเข้าสู่การเรียนรู้กันไปจนถึงประมาณสักอ่าเก้าโมงกว่าๆใช่ไหมไอ้เก้าไปถึงสิบโมงกว่าพอสิบโมงกว่าปุ๊บแล้วก็จะมีคนมาสอนให้ท่านได้รับรู้ว่าการผูกดวงยังไงผูกที่ถูกต้องผูกยังไงอะไรยังไงนะผูกยังไงถ้าท่านมีแอปจะผูกยังไงถ้าท่านมีแอปท่านจะเข้าไปใน Google ผูกยังไงเนี่ยก็จะมีคนมาสอนในประมาณสักห้านาทีเสร็จแล้วก็เราก็จะพักทานข้าวกันพอพักทานข้าวปุ๊บรอบบ่ายนี่แหละจะเป็นการเอาวิชาทั้งหลายทั้งมวลมาวิเคราะห์ตัวเลขของวันที่หนึ่งตุลาคมกันทั้งออมสินแล้วก็ทั้งรัฐบาลนะก็คือเป็นการภาคเขาเรียกเป็นภาคปฏิบัติอ่ะเขาเรียกเป็นภาคปฏิบัตินะครับเขาเรียกเป็นภาคปฏิบัติเนี่ยนะเป็นภาคปฏิบัติที่จะมาให้ท่านรู้ว่าที่เรียนไปแล้วรอบเช้ารอบบ่ายท่านทำได้หรือเปล่าใครทำไม่ได้ใครทำไม่เป็นอะไรก็วันนั้นจะทำให้ท่านได้ทำเป็นแน่นอนกลับบ้านไปทำได้แน่นอนได้ตังค์หยิบล้านแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบสามวันเสาร์นี้นะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์วันนี้ขอให้สำรองที่นั่งนะครับหน่อยหนึ่งนะท่านใดที่จองไว้แล้วท่านใดที่อะไรไว้แล้วก็แจ้งยืนยันไปหน่อยก็ดีนะครับศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับอ้าววันนี้ขอให้ทุกท่านยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านครับผม